ครับ วันนี้เป็น PAT 1 ปี 2560 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 15 ครับ มาในข้อแรก ข้อแรกจะเป็นเรื่องของเวกเตอร์นะครับ แล้วเขาบอกว่า A B C เป็นรูปสามเหลี่ยมให้เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C เกิดจากเวกเตอร์ 3 ตัวบวกกัน สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือเวกเตอร์บวกกันเป็นรูปสามเหลี่ยมคือมันเป็นวงปิดนะ เวกเตอร์ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 บวกกันเป็นวงปิด แสดงว่าเวกเตอร์ 3 ตัวนี้บวกกันต้องได้ 0 เพราะว่ามันกลับที่เดิมนะครับ ดังนั้นก็จะได้เลยว่า สมการนี้ออกมา a บวก b บวก c 3 ตัวนี้บวกกันต้องได้ 0ทีนี้เขาก็ให้ค่าการ dot ของเวกเตอร์แต่ละตัวแต่ละคู่เนี่ยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่านี้ แล้วเขาก็ถามว่าพื้นที่เป็นเท่าไหร่ ถัดมาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะหาได้จากสูตรนี้ พื้นที่สามเหลี่ยมจะเท่ากับ1/2ของ a cross กับ b ครับ a cross b b หรือว่า b cross c หรือว่า a cross c ก็ได้นะ มีค่าเท่ากันหมดเลย ซึ่ง a cross b ขนาดของมันก็คือ1/2 a ใช้เป็นคู่ a กับ b แล้วกันนะครับ เวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ b ab แล้วก็ cross มุมระหว่าง a กับ b นะไม่ใช่ cos sin ขอโทษครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องหาให้ได้ก็คือเวกเตอร์ a เป็นเท่าไหร่ ขนาดเวกเตอร์ b เป็นเท่าไหร่ แล้วก็มุม ab เป็นเท่าไหร่ ซึ่งโจทย์เขาก็ให้มาไกลๆแล้วว่าเราจะหามุมเนี้ยได้จาก dot ตรงนี้ เพราะว่า dot มันจะสัมพันธ์กับ cos theta เนาะ a dot b ก็จะเป็น cos theta มุมระหว่าง ab พอดี ซึ่งถ้าเราหาตัวนี้ได้ เราก็จะหา sin theta ได้เนาะทีนี้เราก็วางแผนก่อนว่าเขาให้ dot มา 3 ตัวใช่ไหม3 คู่ โดยที่เขาไม่ได้ให้ขนาดของเวกเตอร์แต่ละตัวมาเลยนะผมก็จะไปนึกถึงเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ เพราะว่า อย่างแรกเลย สมการแรกที่ได้มาของเราคืออะไรนะ 3 ตัวบวกกันได้0นะ พอมันเป็นคุยเรื่อง dot product เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของขนาด ซึ่งสมการที่เกี่ยวกับขนาดเนี่ย แล้วมีการบวกกันของเวกเตอร์ด้วย ก็คือสมการของกำลังสองสมบูรณ์ เพราะว่าเห็นไหม มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นเวกเตอร์ 2 ตัวบวกกันยกกำลังสองขนาด ดังนั้นเราจะใช้ยกกำลังสองในการคิด ผมก็ตั้งสมการ 3 สมการขึ้นมาได้นะ ก็คือจับคู่ครับ a บวกกับ b a บวกกับ c แล้วก็ b บวกกับ c ได้ 3 อันเนาะ ซึ่งก็จะได้มาอย่างนี้ ทีนี้พอเราย้ายข้าง อย่างเช่นเราต้องหากำลังสองสมบูรณ์ของ a บวก b เนี่ย เราก็ย้ายข้าง c ไปลบอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลบ c พอเรายกกำลังสองทั้งสองข้าง มันจะกลายเป็นขนาดของ a บวก b ยกกำลังสอง ซึ่งมันคือกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหม เท่ากับขนาดของ c ยกกำลังสองด้วย เราก็จับกำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้ ไอ้สูตรที่เรารู้เนี่ย a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองบวก 2a dot b เห็นไหม b dot โผล่ออกมาแล้ว เท่ากับ c ยกกำลังสอง เห็นปะ ก็จะมี3ตัวแปรเลย อยู่ใน1สมการ หลักการของการแก้สมการก็คือ หาจำนวนสมการขึ้นมาให้ได้เท่ากับจำนวนตัวแปร นั่นถึงจะมีโอกาสที่จะแก้สมการได้ ซึ่งเรามีปะ เรามีเนาะ เรามี3สมการพอดี มี3ตัวแปรที่เราไม่รู้คือ a b c ส่วนพวก dot พวกนี้เรารู้หมดแล้ว เราก็แทนค่า dot ที่เขาให้มาเลย ลบ20 ลบ30 ลบ42 ทีนี้เราก็จับสมการเนี้ย3สมการเนี้ยมาแก้นะครับ อย่างเช่นเอา1บวกกับ2 ก็จะมีตัวแปรที่หายไปก็คือ b ตัวนี้เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งกันนะครับ เวลาบวกกันแล้ว2ฝั่งมันมีเหมือนกันอ่ะ มันก็จะตัดกันทิ้งนะ อีกตัวแปรที่หายไปก็คือ c อยู่คนละฝั่ง ส่วนตัวที่ไม่หายก็คือ a a อยู่ฝั่งเดียวกัน ก็สามารถหา a ได้โดยการบวก2สมการนี้ เหมือนกัน ถ้าเราบวก1กับ3 เราก็จะแก้หา c ได้ ถ้าเราบวก2กับ3 เราก็จะแก้หา b ได้นะ พอเราได้ a b c มาแล้วเนี่ย เราได้ค่า a b c แล้วเนาะ ตัวต่อไปที่เราต้องหาก็คือค่า sin ของเซตา ซึ่งเราสนใจ sin เซตา ab เนาะ เราก็ดูที่ a b ตัวนี้ โดยเรารู้ว่า a b มันจะเท่ากับ ab ขนาดนะครับ cos เซตา ab ซึ่งตัวนี้คือตัวที่เราต้องการหาเนาะ ขนาดก็รู้แล้ว ดอทกันก็มีข้อมูลมาให้แล้วเนาะ เราก็จัดการเรียบร้อยเลย ลบ15 เท่ากับ ถ้าไปหาดูขนาดของ a จะได้เท่ากับ5นะครับ แล้วขนาดของ b จะได้เท่ากับ6แล้วก็คูณ cos เซตา ab ดังนั้น cos เซตาจะเท่ากับลบ1ส่วน2 cos เซตาติดลบเนี่ยก็จะมี quadrant ที่2กับ quadrant ที่3เนาะ แต่เนื่องจากเราสนใจแค่ขนาดของมัน พื้นที่ หาพื้นที่ไม่ได้มีบวกลบ เราก็ไม่ได้สนใจ quadrant ก็ได้ ก็ดูแค่ว่ามันได้ขนาด1ส่วน2 cos เซตาเป็น1ส่วน2 sin เซตาจะได้เท่ากับ รูท3ส่วน2เนาะ ถ้าไม่รู้วิธีคิดก็ลองพิสูจน์จากอันนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันคุณเลขว่า cos เซตาอะไรได้1ส่วน2ก็คือ cos 60เนาะ ไม่ใช่ cos 60ใช่ cos 60นะครับ นะเซตาได้กับ60องศา ถ้าเราคูณค่านี้อยู่แล้วนะ ดังนั้น sin 60ก็ได้เท่ากับรูท3ส่วน2ครับ เราก็จะแทนค่าลงไป 5 6 รูท3ส่วน2ก็จะได้ข้อ 5 ออกมานะครับ ในที่สุด มาดูในข้อที่ 14 ข้อที่ 14 เนี่ยจะเป็นเรื่องของสถิติ ก็จะมี ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย สัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ ทีนี้อันเนี้ยมันจะคุยกันเรื่องสมบัติของ ค่าพวกนั้น สมบัติของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย เนาะ mean deviation แล้วก็สัมประสิทธิ์ของการแปรผันมีสมบัติอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้สมบัติเนี่ยก็ คิดแทนตัวแปรเข้าไปแล้วก็หาค่าว่ามันเป็นไปตามที่โจทย์บอกหรือเปล่า แต่ถ้าเรารู้สมบัติอยู่แล้วเราก็สามารถตอบได้เลยนะเพราะพวกนี้มัน ไม่ยาก เขาบอกว่า x มี 10 ตัว โดยที่ y เท่ากับ 2x บวก1นะข้อแรกบอกว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ของข้อมูลชุดที่ 2 มีค่ามากกว่าส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของข้อมูลชุดที่ 1 ไอ้ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนี่ยมันก็ สมบัติมันจะเหมือนกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะ โดยถ้าเรา คูณ คือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนี่ย ถ้าเราบวกเข้าไปบวกข้อมูลทุกตัวด้วยจำนวน อะไรก็ได้จำนวนจริงจำนวนหนึ่งอย่างเช่น จากเดิมที่มันมีจำนวนอยู่2 3ตัว1 2 3ถ้าเราไปเพิ่มค่าบวก1ทั้งหมดกลายเป็น2 3 4ไอเนี้ยจะไม่ทำให้ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย เปลี่ยน เพราะว่าส่วนเบี่ยงเบนมันคือการที่ ค่ามัน ห่างกัน ค่ามันห่างกันแบบอันเนี้ยค่ามันห่างกัน1มันห่างกัน1การที่เราบวก1ไปทั้งหมดมันก็ไม่ทำให้ค่ามันห่างกันมากขึ้นดังนั้นส่วนเบี่ยงเบนก็จะไม่เพิ่มเนาะ แต่ ถ้าเราไปเพิ่มโดยการคูณเข้าไปยกตัวอย่างเมื่อกี้1 2 3เราคูณให้มันเป็น2 4 6เห็นบอกว่าค่ามันถ่างมากขึ้นกลายเป็น2นะจากเดิมเป็น1ดังนั้นความถ่างเนี้ยจะทำให้ส่วนเบี่ยงเบนเปลี่ยน จากเดิมที่ไอ้บวก1เนี่ยไม่ทำให้เปลี่ยนเนาะตัวที่ทำให้เปลี่ยนก็คือคูณ2ข้างหน้า ดังนั้น ส่วนเบี่ยงเบนของ y จะเท่ากับ2เท่าของส่วนเบี่ยงเบนของ x นะครับ จากสมบัติที่พูดไปเมื่อกี้ แต่ สมการนี้เห็นอะไรไหม ถ้าเกิดว่าซิกมา x เป็น0ขึ้นมา เกิดว่ามันเป็น0ขึ้นมา มันจะทำให้ซิกมา y เป็น0ด้วย ซึ่ง0เท่ากับ0ถูกไหม การที่เขาบอกว่ามันมากกว่าตลอด ก็ไม่จริงเนาะงั้นผิดนะครับข้อแรก ข้อที่2สัมประสิทธิ์ของการแปรผันไอ้สัมประสิทธิ์ของการแปรผันเนี่ย มันคือส่วนเบี่ยงเบนหารด้วย มิว มิวคือค่าเฉลี่ย คือซิกมาหารด้วยจำนวน ค่าเฉลี่ยปกติ ซึ่งเราเห็นอะไรไหมไอ้ซิกมาเนี่ย ใช้หลักการเดิมเลย ตัวมันซิกมาเป็นตัวเศษเนาะถ้าตัวเศษเป็น0คือซิกมาเป็น0เนี่ยค่าก็ได้0เลยเนาะ แสดงว่าถ้าซิกมา x เป็น0ซิกมา y ก็เป็น0ไอ้ค่าเนี้ยมันก็จะเป็น0เท่ากับ0อยู่ดี ซึ่งก็ทำให้ข้อนี้ผิดเนาะเพราะว่าเขาบอกมันน้อยกว่าเสมอ ส่วนข้อสุดท้ายคอควาย แบบที่บอกไปนะครับการเพิ่มค่าทุกตัวเท่าๆกันเนี่ยไม่ทำให้ส่วนเบี่ยงเบนเปลี่ยนเนาะดังนั้นข้อนี้ผิดเขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ1ไม่ใช่ ตอบข้อ5นะครับผิดหมดเลย ข้อที่15เป็นเรื่องสมบัติของเดตนะ ซึ่งบอกเลยว่าเห็นโจทย์ครั้งแรกเนี่ย คือให้ ถ้าจะเดาจริงๆแบบไม่เสียเวลาคิดนะ คือมันผิดหมดเลยไอ้พวกเนี้ย เพราะว่า เดตไม่มีสมบัติในการแจกแจงเข้าไปในการบวก ลบอ่ะอันนี้ลบอันนี้บวกอันนี้บวก คือพวกเดตพวกเนี้ยมันไม่มีสมบัติในการกระจายเข้าไป มันจะมีสมบัติในการคูณมากกว่าครับ det a b เท่ากับ det a คูณ det b อะไรเงี้ย เราก็สันนิษฐานไว้แล้วว่าไอ้พวกนี้ผิดแน่ๆแต่การที่เราจะบอกให้ว่ามันผิดได้เนี่ยมันก็ต้องมีตัวอย่างที่ผิดมานะ กอไก่เขาบอกว่า det a b ลบ b a จะได้0เสมอเราก็ลองหาตัวเลขสุ่มมาสักจำนวนหนึ่ง นะ a กับ b 2ตัว แล้วก็ลองมาคิดจริงๆแล้วว่ามันได้0จริงเปล่าวะ ผมก็ลองสุ่มเลขมานะครับ2ชุด ก็ปรากฏว่า det ไม่ได้0จริงๆนะได้ ติดลบกว่าๆนะข้อแรกผิด ข้อที่2เขาบอกว่า det a ไม่เท่ากับ0 det b เท่ากับ0ทีนี้ det มันจะเป็น0ได้ det เนี่ยเป็น0ได้ ก็คือ ง่ายๆเลยก็คือมีแถวใดแถวหนึ่งเป็น0ทั้งแถวอย่างเช่น0 0แล้วก็7 13อะไรก็แล้วแต่ ขอแค่มี0 1แถว หรือเป็น0แนวตั้งก็ได้ นะเป็น0ในคอลัมน์ก็ได้7 5 3 2อะไรก็แล้วแต่ ขอแค่มี0 1แถวหรือ1คอลัมน์ ก็จะทำให้ได้เป็น0ทันที ดังนั้นเราก็ลองหากรณีที่มันขัดแย้งดู เขาบอกว่า det A บวก B จะไม่เท่ากับ0เสมอ งั้นเราก็ลองหากรณีที่ det A บวก B มันจะเป็น0ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือ det เป็น0คืออะไรนะ มีแถวใดแถวหนึ่งเป็น0นะเราก็ลองสมมติให้มันแถวบนเป็น0ก็ได้ เป้าหมายของเราคืออย่างนี้ A บวก B ต้องได้แถวบนเป็น0แล้วก็แถวล่างเป็น something นะเป้าหมายของเราคืออย่างนี้ det B เป็น0 det B เป็น0ก็ ทีนี้ถ้าเราให้ det B เป็นเอา det A ก่อนก็ได้ครับ จะได้เห็น det B แล้วก็สุ่มเลขมาเลย แต่ก็สุ่มเราก็สุ่มให้มันง่ายๆหน่อย อย่างเช่น det A ไม่เป็น0นึกถึง det ที่ไม่เป็น0ก็ เอกลักษณ์ก็ได้ครับ0 1 1 0 0 1 det ได้1เนาะไม่เท่ากับ0อันนี้ง่ายดี เลขจะได้น้อยๆด้วย det B เป็น0มีแถวใดแถวหนึ่งเป็น0เนาะแต่ทีนี้เราต้องการให้แถวบนของ A กับ B มันบวกกันแล้วแถวบนหายไปเนาะแสดงว่า ตรงนี้มันเป็น1อยู่ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น-1เพื่อจะให้แถวบนหายนะแต่อย่าลืมว่า det b มันต้องเป็น0เนาะแสดงว่ามันต้องมีแถวใดแถวหนึ่งเป็น0เราใส่แถวบน-1ไปแล้ว มันไม่เป็น0แล้วใช่ไหมเราก็เลยใส่แถวล่างให้เป็น0แล้วกันส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น0ก็จะเห็นว่า a บวก b 1บวก-1ได้0 0บวก0ได้0มันก็จะทำให้แถวบนกลายเป็น0แล้วก็ det กลายเป็น0ข้อนี้ก็เลยจะผิดนะครับส่วนข้อสุดท้ายก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่า invert มันไม่มีสมบัติในการกระจายเข้าไปในบวกอย่างนี้นะถ้าให้ถูกเนี่ยตรงนี้มันจะต้องเป็น a b inverse เท่ากับ b inverse a inverse ครับข้อนี้ผิดนะก็ตอบข้อ5นะครับก็จบเพียงข้อนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ